ข้อ 93 โจทย์ยาวนิดนึงนะครับข้อนี้ เอามาอ่านกันครับ Clerk นะครับ What can I do for you นะครับ clerk คืออะไรครับ clerk คือพนักงานต้อนรับนะครับ พนักงานขายดีกว่าใช้คำว่าพนักงานขาย พนักงานขายนะครับ ในห้างในร้านค้าอะไรพวกนี้ครับ เราจะเรียกว่า clerk นะครับนะ What can I do for you นะครับ เป็นประโยคที่เสนอให้ความช่วยเหลือครับนะ What can I do for you ให้ความช่วยเหลือนะครับ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมนะครับแอบบี้ก็ตอบว่า I charge telephone โทษทีครับ I change นะครับ จริงๆแล้วนะต้องเป็น I change นะพี่พิมพ์ผิด sorry ด้วยนะครับ C H A N G E D นะครับ I changed telephone companies but it didn't work นะครับ Also, when I'm texting a message, the letter simply disappear off the screen นะครับ change แปลว่าเปลี่ยนใช่ไหม change C H A N G E นะครับ change แปลว่าเปลี่ยนเป็น verb นะครับ ฉันได้เปลี่ยนบริษัทของโทรศัพท์นะครับ บริษัทโทรศัพท์นั่นเองนะครับ company ก็คือบริษัทนะครับ ปกติลงท้ายด้วย y ใช่ไหมครับ P A N Y ใช่ไหมอันนี้มีหลายบริษัทนะครับ ก็คือเปลี่ยนมาหลายบริษัทแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่ทำงานอยู่ดี and it didn't work นะครับ แต่มันก็ไม่ทำงานอยู่ดี Also นะครับ also เป็นคำเชื่อมนะครับ บอกว่าทั้งนี้ยังนะครับนะ also ปกติแปลว่าด้วยเหมือนกันใช่ไหมในที่นี้ก็คือ นอกจากนั้นยังนะนอกจากนี้ยังมีแบบนี้อีกนะมีอะไรครับ When I'm texting a message ตอนที่ฉันพิมพ์ข้อความนะครับ text เนี่ยแปลว่าพิมพ์นะครับ พิมพ์ข้อความในมือถือครับ ใช้คำว่า text นะครับ ตอนนี้ฉันพิมพ์ข้อความ message ก็คือข้อความเนาะ the letters นะครับ letters แปลว่าตัวอักษรครับ เป็นคำนาม ตัวอักษรก็หายไปจากสกรีนนะครับ สกรีนก็คือจอ หน้าจอง่ายๆอย่างนั้นนะครับ simply มาจาก simple นะครับ simply เป็น adverb แปลว่าอย่างง่ายนะครับ ง่ายสิเขียนอะไรวะเนี่ย เงื่อยบ้าบอจริงเชียว หลายคนไม่ได้อ่านไม่ได้คิดว่าเป็นเงื่อนเงื่อนแน่ๆนะ คิดว่าเป็นอย่างอื่นนะ สมองไปก่อนแล้วนะครับ งั้น simply มาจาก simple นะครับ simple แปลว่าง่าย simply ก็อย่างง่าย disappear ครับ disappear แปลว่าไม่ปรากฏ นะครับ หรือหายนั่นเองเนาะ ไม่ปรากฏหรือหายเป็น verb นะครับ นะ disappear off the screen หายไปจากหน้าจอง่ายๆแบบนั้นนะคือพิมพ์ตัวหนังสือไปแต่ตัวหนังสือหายครับ หายไปเฉยๆอย่างเงี้ย หายไปง่ายๆเลย โอเคไหมนะครับ พนักงานตอบว่าอะไรครับ Have you talked to the manufacturer? Have you talked to the manufacturer? นะครับ Have talked เป็น perfect ใช่ไหมถามมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย คุณได้คุยกับ manufacturer หรือยังนะครับ manufacturer แปลว่าผู้ผลิตครับ เป็นคำนาม มาจากคำว่า manufacture เนี่ย manufacture เนี่ยเป็น verb นะครับ แปลว่าผลิต พอเติม er เข้าไปก็คือคนที่ทำสิ่งนั้นก็เลยแปลว่าผู้ผลิต นะครับ manufacturer คุณได้คุยกับผู้ผลิตแล้วหรือยังนะครับแอบบี้ตอบกลับไปว่า Yes แสดงว่าคุยยังครับ คุยแล้วนะ I complained to customer service and they told me to come to the store and return it นะครับแอบบี้บอกคุยแล้วนะครับ ฉันได้ complain นะครับ complain เป็น verb นะ แปลว่าบ่นก็ได้ แปลว่าร้องเรียนก็ได้นะครับ ฉันโทรไปร้องเรียนกับ customer service มาแล้วนะครับ customer คือลูกค้า นะครับ เขียนตรงนี้ก็ได้ ลูกค้า service ก็คือบริการ นะครับ customer service ก็คือบริการลูกค้านั่นเองนะครับ โอเคไหมเนาะ หมายถึงว่าส่วนที่ดูแล พูดคุยกับลูกค้าหลังการขายอะไรพวกนี้เนาะ customer service นะครับ And they told me แล้วไอ้พวกนี้ไอ้ customer service เนี่ย they เนี่ยแทนคนที่ทำงานใน customer service นะครับ ได้บอกฉันนะครับ told me ได้บอกฉันให้ไปที่ร้านค้า store ก็คือร้านค้า แล้ว return it ก็คือแล้วเอามันไปทำไมครับ เอามันไปคืนนะครับ return แปลว่าคืนก็ได้แปลว่ากลับตัวก็ได้ได้หมดเลยนะครับ พนักงานถามว่าอะไรไม่รู้แอบบี้ตอบว่า Yes, here it is มีหรือใช่ก็ได้นะครับ อ่ะ นี่ here it is ก็คือยื่นนะยื่นของให้ Here you are, here you are, here it is นะครับ นะ here they are เป็นการยื่นของให้นะครับ Is still under warranty. Is still under warranty. Still แปลว่ายังคง นะครับ ยังคงอยู่ภายใต้ warranty เดาได้ไหมครับ warranty เท่ากับ guarantee ครับ โอเคไหมนะครับ แต่ warranty เนี่ยเป็นนาม guarantee เนี่ยเป็น verb นะเราแปลคนแปลทับศัพท์เนาะ guarantee มาจากคำนี้ครับ guarantee นะครับนะโอเคไหมตัว G นะไม่ใช่ตัว Q นะ โทษทีนะครับ G U A R A N T E E นะครับ แปลว่าประกันครับประกัน อันนี้อยู่รับประกัน อันนั้นเป็น verb เนาะ warranty ก็คือยังอยู่ภายใต้ประกันอยู่นะครับ warranty clerk บอกว่า โอเค please sign here sign แปลว่าลงนามนะครับ กรุณาเซ็นชื่อนั่นแหละ กรุณาลงนามที่นี่ and we'll give you a refund for your purchase นะครับ แล้วเราก็จะให้เงินคืนนะครับ refund เจอแล้วเนาะตั้งแต่ข้อ 81 เนาะ refund เป็นนามนะครับไอตอนเรื่องเงินนะจำได้ไหมrefund ว่าเงินคืนนะครับสำหรับ your purchase purchase เป็นได้ทั้ง verb และนามครับ แปลว่าซื้อครับ ถ้าเป็น verb แปลว่าซื้อ ถ้าเป็นนามก็คือการซื้อ โอเคไหมนะครับ จะหลูว่าคำว่า buy โอเคป่ะนะครับ สรุปแล้วตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาถามอะไรแอบบี้ถึงตอบว่ามี มีหรือใช่นะครับจำไว้เลยครับร้อยทั้งร้อยนะ โจทย์เปลี่ยนของนะ โอเคไหมเนี่ยเอาของไปเปลี่ยนเอาของไปคืนนะ โจทย์เปลี่ยนของนะต้องถามหาใบเสร็จ เอาไหมเชื่อไหมนะครับโจทย์แบบนี้ถามหาใบเสร็จแน่ๆแล้วก็มีจริง ๆ ครับ ข้อไหนครับ นี่เลยครับ receipt receipt เป็นคำนามครับ แปลว่าใบเสร็จครับ เห็นไหมมันต้องมีแหละครับ ข้อ2นะครับ Do you have a receipt with you now? เจ้าหน้าที่ถามว่านะเจ้าพนักงานขายถามว่า คุณมีใบเสร็จมาด้วยไหม เห็นไหมครับแอบบี้ก็มีนี่ไงเอาไปเลย มันยังอยู่ในประกัน เห็นป่ะนะครับ ตอบข้อ 2 ครับจำไว้เลยนะครับนะคืนของนะครับ คืนของเอาของมาเปลี่ยนนะต้องมีอันนี้แน่ๆ1,000,000%นะครับ receipt ใบเสร็จนั่นเองนะครับ ตอบข้อ 2 นะ ออกบ่อยมาก ข้อ 1 บอกว่า Have you decided what to do next? นะครับ decide แปลว่าตัดสินใจเป็น verb เหมือนกันนะเจ้าหน้าที่ไปถามเขาว่า พนักงานขายไปถามเขาว่า ถามแอบบี้ว่า คุณได้ตัดสินใจหรือยังว่าจะทำอะไรต่อไป บ้าบอนะครับข้อ3บอกว่า Is it possible นะครับ possible คือเป็นไปได้ Is it possible to continue the process นะครับ process แปลว่ากระบวนการนะครับ มันเป็นไปได้ไหมที่จะทำกระบวนการต่อไป มันก็ไม่ได้ชัดเจนกับตรงนี้ใช่ไหมครับ ความหมายไม่ได้เลยเนาะข้อ 4 Do you want us to contact the store for you? คุณต้องการให้พวกเรานะครับ ติดต่อ contact เป็น verb นะครับ เป็นนามก็ได้ contact ว่าติดต่อนะโอเคไหม คุณจะให้เราติดต่อร้านค้าสำหรับคุณไหม ถามว่าต้องการไหมครับ ไม่ต้องครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาถามว่าคุณคุยกับผู้ผลิตหรือยังคุยแล้ว และ customer service บอกให้ฉันมาที่ร้านค้า นั่นแสดงว่ามึงอ่ะเป็นร้านค้า มึงจะไปคุยกับใคร โอเคไหมเพราะนั้นตอบข้อ 2 ครับ Do you have a receipt with you now? จำคำนี้ไว้ดีๆนะครับ receipt แปลว่าใบเสร็จครับ มันมาจากคำว่า receive ตัวนี้นะ เป็น verb นะ แปลว่าได้รับครับผม โอเคไหม อันนี้คือสิ่งที่ได้รับกลับมาเป็นคำนามนะครับ ก็เลยเป็นใบเสร็จนั่นเองนะครับ อ่ะ ข้อ 93 ยาวมากนะผ่านไปเนาะ โอเค